สวนสนุกเปิดใหม่ทุนสร้าง หกพันหกร้อย ล้าน ที่ Carnival Magic อยู่จังหวัดภูเก็ต แสงสีจัดเต็มใหญ่อลังการได้รางวัลการันตีกินเนสบุ๊กถึง เก้า ใบใบที่
แถม
สิบ กำลังตามมาจ้าส่วนเรื่องราคาก็ตามนี้ที่นี่จะเปิดช่วงเย็นตั้งแต่
ค่ะ
ห้าโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งเลย มีกิจกรรมให้ทำเพียบจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องชอบแน่นอนชอบความเวอร์วังของที่นี่มากขนาดทางเข้าห้องน้ำยังอลังคือทุกห้องจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยแบบนี้ก็ต้องเข้าให้ครบแล้วไหมล่ะ
มี ชอบ คือ
และนี่คือตู้ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
เดินไปทางไหนก็ตื่นตาตื่นใจมากเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์เลย ที่นี่มีทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งโซนภัตตาคารโซนโรงละครขนาดใหญ่และโซนเมืองไฟที่บอกเลยว่าเดินถ่ายรูปทั้งคืนก็ไม่หมดแน่นอน
โซน
ที่เราประทับใจเนี่ยคือคนสร้างและคนออกแบบเนี่ยเป็นคนไทย เราเลยจะได้เห็นเป็นสไตล์ไทยๆแบบนี้เลยต้องยกความอลังเวอร์วังให้เขาจริงๆเพราะเราเข้าไปเนี่ยพูดคำว่าว้าวไปเป็นร้อยรอบได้เดินนานๆก็แอบเวียนหัวแสงสีไฟนิดนึง
ต้อง แต่
อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูสักครั้งในชีวิตนะ